มาครับพี่น้องครับก้อยข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอกครับพี่น้อง พวกนะโอ้โห อย่าอู้เสียงข้าวปุ้นนะพี่น้องเลย ความกุ้งครับ อื้อหือ
เอ้ยพี่น้องฝนตกทางพุ่นจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะลุงกินน้ำ พี่น้องเห็นบ่
อย่างนี้นี่ที่ไม่บ่เปิด
จ้ะ เฮ้ยจังได้สิวางสั่นพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าอู้ยฝนตกจ้าพุ่นค่ะพุ่นว่าพุ่น ลุงกินน้ำ สุดยอดเลยพี่น้อง งามคักอีหลีจ้ะไปจาดเอาขันเงินขันทองในเปียงเบ้ยพี่น้อง ฝนตกทางพุ่นจ้า เบิ่งนั่นล่ะ ลุงกินน้ำจ้ะ ชัดแจ๋วเลยพี่น้องงามงามพี่น้องเบิ่งแน่ ปาดเบิ่งแน่จ้ะ ไปจาดเอาขันเงินขันทองในเปียงพี่น้อง บรรยากาศแต่ดีดีจ้ะ ยามมื้อแลง พุ่น มันจินน้ำอยู่สาบ่าวถนอมเฮือใดบุพี่น้อง นั่นลงกงให้พอดีปุ้ย ไปจาดเอาขันเงินขันทองพี่น้องอุ้ย อุ้ยไอ้ปุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ละไน พี่น้องเนี่ยพี่น้อง อุ้ยมีเจ็ดสีด้วยพี่น้อง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเพิ่นว่า <laughs> ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันจ้าวันนี้ปุ้ยแล้วหิวข้าวแล้ววันนะ
มาครับพี่น้องครับก้อยข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอกครับพี่น้อง พวกนะโอ้โห อืมก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอกครับพี่น้องพร้อมกุ้งสุกเด้อพี่น้องครับมา สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันฮอดสู้ขุนสก้นครับมามามาพี่น้องครับมื้อนี้มากิน ก้อยข้าวปุ้นครับก้อยข้าวก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอกครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอกพร้อมกุ้งสุกเด้อพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องครับ บรรยากาศดีตอนสีแรงครับพี่น้อง มามาพี่น้องมา ก้อยข้าวปุ้นใส่บักกอก อย่าอู้เสียงข้าวปุ้นนะพี่น้องเลย ความกุ้งครับอืม มาครับมา อือหือ แซ่บพี่น้องเลย เอาที่ฝาประกอบ หอมๆข้าวคั่ว เดี๋ยวทอดปลาทูเข้าไปเนี่ยเบ้ย จัง มาพี่น้องมาเรียนฟ้าเผาเนี่ย สายขมครับ อืมข้าวปุ้น อืม อืม มันเป็นไข่กุ้งนะพี่น้องเนื้อบักกอก ก่อน เป็นข้าวปุ้น พี่น้องมา อือ
ก
กำลังครับ โอ้น่าจะพอเผ็ดพี่น้องเลย จวดเลย คำไว้ครับพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ คำไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวคำลงคำลง โอ้ เผ็ดเนาะ ยังเศร้าบ่ได้แซ่บ ปีประตูใส่น้ำเด้อพี่น้องเนี่ย ลำ อืม ยอด ครับ อื้อหือ โอ้ย กินแล้วแล้ว ขมับหน่อย สุมื้อนี่ <coughs> ขำไว้ไว้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บครับพองเพชรแต่งเศร้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยยิ่งเพชรยิ่งแซ่บเอาจังไหนก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยเขตดีความสุขเจ็บจากขายยาจนครับลำรวยสู้ขุสุขคนครับสวัสดีครับจิ้วจิ้วพี่น้อง